วันนี้ผมจะมา เล่นด่าน Ghost Hay Day นะคะ ซึ่ง Ghost Hay Day นี่มันก็ใหญ่นะ ใหญ่พอๆกับ Ghost อวกาศ ใครที่อยากดูผมบ้าบอนะคะ ก็ไปดูเลยนะคะ ไปดูที่ช่องนะคะ นิว มันโหลดช้าจัง เอาล่ะ Ghost Hay Day มาแล้วฮะ Ghost Hay Day มาเลย Ghost Hay Day มันก็ใหญ่นะ มันใหญ่มากมากเลยนะฮะ มันมันมันไม่ค่อยใหญ่นะฮะ ถ้าถ้าเกิดเป็นในคอมอ่ะเออมันจะใหญ่นะ ในในคอมมันจะใหญ่นะ ใหญ่มาก แต่นี่เดี๋ยวนะ กด ไปกดเลยเนี่ย อ๋อ เฮ้ย ปล่อยข้าดูนี่นะ วันนี้ผมจะไม่ วันนี้ผมไม่ได้มาสอนหาแพ้ ผมจะมาทัวร์แบบเหมือนกันอีกเช่นเคย คุณผู้หญิงโอ้โหจะดึงอย่างไกล เฮ้ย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 เอาเอาเอา วันนี้นะคะ วันนี้นะคะ คุณผู้ชาย คุณผู้ชายอุ้ยขอยืดขอยืด ขอยืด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 ขอเอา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  วันนี้นะผมก็จะมาแบบบบบบแบบแบบวันนี้ผมจะมาโอ้โหคออย่างยืด ถ้าในชีวิตจริงคอหักไปตั้งนาน นี่แดง คุณตำรวจขอช่วยหน่อย โอ้ยคนที่มาวันนี้หว่า เช่นเคย ฟลามิงโก้นะคะ คุณผู้หญิง มันมี quest ให้ทำด้วยนะคะ quest มัวซัวนะคะ quest นี่นะ ก๊อกก๊อก มาแล้วครับผม ดูดิมันจะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห คุณผู้ชายเฮ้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 ยเอาผู้ชายไม่ไปไหนเลยอย่างนี้ต้อง อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอา ไดโนเสาร์ เฮ้ยตัวใหญ่ชิบหายเลยโอ้โหไดโนเสาร์บุกโลก อือหือ ก็มันก็เหมือนอยู่นะอุ้ยเชือกใบหน้าเป็น ไดโนเสาร์ลูกปูน โอ้ โอ้คุณตำรว โอ้โห โอ้ดีเชต นี่ นี่เดี๋ยวทับรถแม่งเลยเออ รู้เปล่าว่ามีไดโนเสาร์อยู่ เฮ้ยดูดิเฮ้ยดู บังบังได้บ่บังได้บ่ เราเราลองขวางทางดูดิ ขวางทางไม่ได้ เสร็จมามันก็เป็นอย่างนี้ อืม ไอ้สงสาร โอ้ไดโนเสาร์บุกโลก โอ้ เราชอบเป็นไดโนเสาร์นะเพราะว่ามาเล่นนะ เพราะว่าคนน่ะกลายเป็นมดไปแล้ว เอาไปคิวมันมีเสียงเอาไปคิว เสียงแบบโมโหโมโหของคุณตำรวจ โอ้โห แม่ เดินเป็นไดโนเสาร์เลยเนาะ ที่คุณตำรวจจับอ่ะคุณตำรวจจับ ตำรวจจับอ่ะอย่างนี้ไม่ได้ละ ขอ ฟลามิโก้ครับ ไปแล้วอุ้ยขนลุกเลยขนลุกเลยทำไมขนลุกอ่ะ เฮ้ยแถวนี้มีอะไรน่าสนใจน้อยไม่มีเลยหรอมันจะไม่มีไม่ได้หรอ เออเหมือนเห็นคุกเลยนี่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  คุณ เดี๋ยวนะ เนี่ยเฮ้ย ทำไมมันไม่เป็นอย่างที่คิด เอ้ยคุณ โอ้เดินชิวเลยเนาะเหมือนสวนสนุกเลยว่าทำไมมันต้องมีแอค สงสัยมันบ้านะคะมันไปกินยานะกินยา เฮลโหลนะคะ แมวแมวน่ารักจังเลย แมวเอ้ยน้องหิวอ่ะน้องหิว โอ้ส สกิดสกิดนิดเดียวก็ล้มแล้วโอ้โหบ้าบอ นี่นะให้ให้เราเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันเป็นที่สอนหาแพะนะฮะเดี๋ยวค่อยมาสอนหาแพะรถไฟ โอ้โห ดีดีดีโอ้ยไม่มีเรา โอ้โห ไป มา โอเคเรา มันจะมีให้ทำ quest อยู่นะคะ เกมนี้ผมรวยแล้วนะฮะรวยเลยนะฮะด่านนะฮะปลดล็อกแล้วปลดล็อกหมดทุกด่านแล้วนะฮะ ทุกตัวนะฮะปลดล็อกหมดแล้วนะฮะ อิจฉาเลยดีเดี๋ยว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 ไปดูที่ส่ง ผมสอนหาแล้วนะฮะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดผมสอนหาไม่ครบนะ คุณต้องไปดูคนอื่นนะคะ ไอคนเนี่ย มันปลดล็อกได้เฉพาะ นี่ไอตัวเนี่ย นี่ฮะ นี่ นี่ ปลดล็อกเฉพาะได้ เก็บแพะทองถึงยี่สิบตัวนะคะ แพะทองนะคะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตำรวจนะอันนี้คือตำรวจนะ ขอยืมแทนนะ เหมือนปะ เฮ้เหมือนปะเหมือนปะมันก็เหมือนอยู่นะเหมือนตำรวจอยู่ มันเหมือนร้องเหมือนเดอะฮักเลยเดอะฮักอ่ะ โอ้ ดีเด็ดีเด็ ของคุณตำรวจ ก็คุณตำรวจไง ดีเด้ ดีเด้ อยากให้คุณตำรวจได้จับกันนะ ดีเด้วิ่งหนีคุณตำรวจเลยเฮ้ย แอปพลิเกลอ๋อ ไอ้สดดี คลิปนี้มีคำหยาบเหมือนไอ โอ้ ปี ลีละท่าทางลีละท่าทางนี่คือคุณตำรวจนะ ว้าวว้าวแน่เลยชิบหายละชิบหายละตำรวจอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่กูจับแน่เลยจับแน่เลย ไม่โดนจับหรอกมั้งเออไม่โดนจับไม่โดนจับทำไมคุณตำรวจไม่ตื่นนะคุณตำรวจ เออพอ เราว่าเราไป คาสิโนนะคาสิโนคาสิโนคาสิโนอยู่ที่นี่ใช่ไหม พี่เด้ แก่มันไม่มันไม่แก่ คาสิโนนะคาสิโน เอ๊ะโปรยตัง โปรยตังเลย โปรยตังโปรยอะไรวะโปรยอะไรโปรยอะไรโปรยอะไรโปรยตังอะไรไม่เห็นโปรยตังเลยหยอกหยอก ในในโทรศัพท์มันไม่โปรยตังนะคะ มันไม่โปรยตังนะมันมันโปรยเปล่าๆนะคะแต่ในคอมเนี่ยคุณต้องไปดูในคอมนะคะ ต้องไปเล่น Goat Simulator Hay Day ในคอมนะคะว่า ผู้หญิงเนี่ยมันจะ ลอยนะคะลอยตัง แล้ว แล้ว Ghost Hay Day ในคอมอ่ะมันจะเปลี่ยนแปลงไปมาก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  ตรงนี้นะคะก็จะกลายเป็น นี่ค่ะคนกำลัง ยืนอ่ะเอาตูดใส่นะคะแล้วตรงเนี้ยมันก็ เบ้เบ้มันเป็น ลงภูเขามันโอ้โห <laughs> ภูเขาเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยไม่เปิดไฟหรอ ไม่เปิดไฟหรอไม่เปิดไฟหรอ เปิดไฟดูดิ เอาล่ะ เฮ้ยขอเข้าได้ปะ ไม่เข้าแล้ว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  แทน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 อุ้ยเกิดโดนฟาดแน่ เออ ทำไมมันกากจังวะ ไม่ตีอ่ะเออนี่ไงตีละโอเค ดีแท้มาโอ้โห what the fuck สำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะเร็วๆนะฮะ ปิดคลิปบ๊ายบาย